นี่แกได้ยินเสียงใครในอ้วกในห้องน้ำเนี่ย คงจะเป็นพวกอยากลองไม่รู้จักป้องกันแหละมั้งแก ยาคุมก็มีไม่ใช้ ไม่ไหวเลยกับคนพวกนี้เนี่ย
สี่
ไม่นะนี่ฉันท้องจริงๆเหรอเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ได้ เรื่องนี้ฉันคงต้องไปบอกพี่กายแล้วแหละ ว่าฉันท้อง
ที่เธอนัดฉันมาที่ดาดฟ้าเนี่ยมีอะไร
พี่คะคือว่าหนูท้อง
นี่แกไปทำไงให้มันท้องฮะ คนในท้องแกน่ะต้องไม่ใช่ฉันแน่นอนเพราะแกก็คบผู้ชายตั้งเยอะแยะ
พี่คะทำไมพี่พูดแบบนี้ ลูกในท้องก็เป็นลูกของเรานะ
ลูกในท้องไม่ใช่ลูกของฉันแน่นอนผู้หญิงมักง่ายอย่างเธอต้องไปท้องกับใครมาแล้วมาบอกเป็นลูกของฉันแน่นอนฉันไม่เชื่อ
พี่คะทำไมพี่พูดแบบนี้ นี่คุณที่ออฟฟิศคุณเป็นยังไงบ้าง
มันก็ปกติดีนี่นา เอ๊ะวันนี้ลูกเรากลับบ้านมาก็ขึ้นห้องเลย
เอ๊ะนี่เราท้องจริงๆเหรอเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ นี่เธอทำไมไม่กินข้าวอ่ะทำไมเธอกินแต่มะม่วง คือฉันรู้สึกว่าข้าวมันเหม็นน่ะ แต่ฉันกินมันก็ปกตินะ พักนี้ฉันรู้สึกว่าท้องเธอใหญ่ขึ้นนะ เปล่าหรอกฉันแค่อ้วนเฉยๆถ้าเขารู้ความจริงว่าฉันท้องมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ โอ๊ยฉันรู้สึกวินหัวอยากจะอ้วกฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ทำไมเพื่อนฉันทำท่าทางแปลกๆน่ะ วันนี้มาคุยกับพ่อกับแม่มีเรื่องอะไรจ๊ะ แม่คะคือว่าหนูท้อง แล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบหนูด้วย
ฮะลูกท้องกับใครเดี๋ยวพ่อจะช่วยจัดการเอง นี่คุณออกมานะทำลูกสาวผมท้องแล้วไม่รับผิดชอบ นี่คุณเป็นพ่อแม่ของผู้ชายที่ทำให้ลูกสาวผมท้องใช่ไหมคุณต้องรับผิดชอบ
เปล่าค่ะเราเป็นแค่คนข้างบ้านครอบครัวนี้เขา หนีออกไปแล้วค่ะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้
โอ้ไม่เป็นไรนะลูก
จนวันหนึ่งผู้ชายคนที่ทำให้ผู้หญิงท้อง ก็ได้ขับรถขณะที่เมาจนเกิดอุบัติเหตุ
ถึงตอนนี้ฉันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่ฉันจะสั่งสอนลูกฉันให้เป็นผู้ชายที่ดีเอง
อันนี้ก็จบไปแล้วกับเรื่องคุณแม่วัยใสละครตามคำขอนะ ส่วนเรื่องอื่นก็รอได้ ถ้าใครผ่านมาแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ อันนี้ก็อย่าดราม่านะว่าเราไปก๊อปใคร อันนี้เป็นหัวข้อที่มีคนทำเยอะ บางส่วนอาจไม่เหมือนหรือคล้ายของใครบางคนนะ สุดท้ายถ้าใครผ่านมาแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะ พอถึง100 ซับเรามีอะไรจะให้ด้วย บ๊ายบาย